สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจ Italy ค่ะ ป้าเจได้เก็บตกภาพบรรยากาศแรลลี่รถโบราณเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามาฝากนะคะ ขอเชิญผู้ชมรับชมภาพรถแรลลี่สวยๆได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
Find me if you try, baby, I try.
If you try, try.
ป้าเจขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่รับชมคลิปจนถึงตรงนี้ ขอให้ ท่านผู้ชมจงมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงบุญรักษานะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามป้าเจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ